ภารกิจที่ 4 นะคะก็คือ Eat more good protein and good fat ค่ะนะคะในภารกิจนี้เนี่ยหมออยากให้คุณเน้นการเพิ่มการทานอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนที่ดีแล้วก็ไขมันที่ดีนะคะเพราะว่าโปรตีนที่ดีเนี่ยก็จะ 1 ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ช่วยให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนทำงานได้ดีขึ้นนะคะแหล่งของโปรตีนที่ดีเนี่ยก็ได้แก่ปลาอกไก่ไข่ธัญพืชถั่วต่างๆเป็นต้นนะคะต่อมาในส่วนของไขมันที่ดีค่ะไขมันที่ดีเนี่ยก็จะช่วยลดการอักเสบของร่างกายนะคะป้องกันโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะแหล่งของไขมันที่ดีเนี่ยก็ควรจะอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 โอเมก้า 9 เป็นต้นนะคะแหล่งของไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะคะก็เช่นปลานะคะอะโวคาโดนะคะถั่วเมล็ดธัญพืชต่างๆนะคะแล้วก็น้ำมันมะกอกทานสดนะคะแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ไม่ควรที่จะรับประทานอาหารที่ปรุงด้วยอุณหภูมิที่สูงจนเกินไปนะคะเนื่องจากว่าไขมันเนี่ยก็จะสูญเสียคุณสมบัติที่ดีของมันไปค่ะ ในตอนหน้านะคะเราจะมาติดตามกันว่าภารกิจที่ 5 คืออะไรนะคะอย่าลืมเชิญชวนเพื่อนๆมาติดตามด้วยการกด NY ด้วยนะคะ